วันนี้จะมาทำลาบก้อยครับผม
แต่ว่าเนื้องามอยู่นะ
ลาบก้อย เนื้อก็
เอาเอาตอนเล็กๆนะ
อืม
เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้ออ๋อ อุ้ยพูดน่ะ เนี่ยเพื่ออหย่างนะขี้เพื่อบ่ขี้เพื่อแล้วก็อย่างเนี่ย
ขี้ขี้สด
ขี้สดว่าซั่น
อืมขี้สดสด
เนาะ อันนี้กำลังเนี่ยอันนี้
กำลังปาดอยู่นะ
อ่ากำลังปาดอยู่นะ
กำลังปาดเนื้อ
อ่า อ่า
ใจพอ
มีเขาขนาด มีเขาเลยอ่ะ
กินเนี่ยดิบนะมึงแบบนี้เนี่ย
กินเนี่ยดิบเนาะ
ผู้ใดกินมัน
กินกินเนี่ยดิบ
เอาคือบ่หนังออกก่อน
เอากินอ่ะพอละพอละ
อ่ะ
พอละพอละพอละมันเละเกินละ
ปาดมือนี่อีได้พูดเลย
เอาแบบนี้นี่ซอยให้มันเละเอารถ
กินครับ
มาต้องฟักละนะ
โดยผู้เชี่ยวชาญการฟัก อื้อหือ
เหยียดมาหำเอาถุงเหยียดมาโอ้ยเฮ็ดเฮียแค่น้อย เหยียดก็
บางคนก็บ่มักคือกันก่อน
บ่ยกฟักฟักแล้วบ่
อ่ะ เอา
อนาคตต่อไปอาจจะได้เปิดร้านก้อยครับผม
อืมก็ดูกันก็ไอ้
อ่า
ร้านก้อยในป่าดงดิบ
อืม
มันต้องฟักแบบสามช่านะ
อ้าวอ้าว one two three ถ้าลวกออกจากเขียงนี่จะคำมันสิครับไหม
เอาได้เบาเอาได้เบาสิ
เออไม่เบาหรอก
เอาไม่โอ้โหอย่างมันครับ
ครับเดี๋ยวนี้กำลังการแข่งขัน
ว่ามันคือไอ้ บ่ไอ้นั่นเนาะ
เบาๆเบาๆเบาละให้ทุ่มแรงลงเยอะๆทุ่มเลยนะนี่บ่ฟุ้ง
บ่
ถ้าทุ่มแรงลงอย่างนี้บ่ทุ่มไหมจะบ่เฮียนะ ทุ่มเลย
เป็นไอ้โทรศัพท์เนี่ย ใน
ทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
อย่ามัน อย่าให้มันไอ้นั่นดิโอ้กระดิ่นไหลดิมันบ่ได้กินดิ
สามตอนไม่ปักเลย
ว่ามันเนื้อกระป๋อม
วันนี้ปลาซิวนะเพราะนั้น เนี่ยคล้ายๆกับปลาซิวนะสีจางๆจืดๆหอยยำคุณเนี่ยกระบอก
เนื้อกระป๋อมป่ะ
ปลาซิว
โอ้ยด่าเอ้ยมึงก็ได้
ได้
ครับ เสร็จไปแล้วครับ หนึ่งเขียงครับ ประมาณนี้
มันมันต้องตัดเป็นอะไรฮะเนี่ย
อธิบายให้ฮาดิ
ขามหาเลย
เออ
โอ้โห ครับผม อีกคนยังไม่เข้ารอบครับอีกคนยังไม่เข้ารอบครับ
อืด
ต้องอธิบายแบบ มันต้องมีคำอธิบายพร้อมดิ
คือการซอยอะไรนะซอยหอมเนาะ
ซอยกระเทียม
ครับ อ่าซอยกระเทียมซอยหอมอ้าว
ซอยยังไง
อ่ะไปดูครับไปดู
อันนี้บอกวางนี้นะบุ๊กเนี่ยแล้วเงินสามร้อย
ซอยทีๆเน้นๆครับ
สามร้อยนี่งั้นเอาน้ำมึงจ้างพัด ซอยนะไม่ใช่สอยนะ
ไปซื้ออันนี้มา
เออ
หกร้อยก็พอเสียนะ
อ่ะเทคนิคเทคนิคครับเทคนิค
มันนี่เข้าอีค่ายเผา
เอ อ
ไม่ใช่จะ
เป็นเผาหน้ากับหยาง
อาหารน้ำปิ้งเลยมื้อหันหมดแม่ก็ปิ้งเบิดเลย
ห้ามเมื่อวานนะ
อืม
แต่บ่ได้คือนี้บ่มีเด้อ
โอ้เน้นเน้นเน้น
บ้าน
ซอยถี่ด้วยอุ้ย
โอ้อีหัวมาพี่
มันมาแต่กัมพูชามาแต่
ว่าหันนั่นเออ
ปลอมครับ
วาเลนไทน์ไปนะ
เออทรงเดียวกันนะมันเป็นยาคุม
คุมกับข้าน้ำอันเดียวกันดิ
เออเออเออ
คุ้มขนาดบ่
คุมค่า
กะลำน้ำมันล้นแล้วอ่างนะไปแม่
แม่ กินน้ำกันดีดิ
บ่าวมี
โอ้โห
ไปแม่
เสร็จเรียบร้อย
มันนี่ให้ยายไป
ไปน้ำยายบอกไป
ใส่แล้วครับใส่พริก
ไปบ้านน้องขันน้องมัน
สามนี้เดี๋ยวไปเล่นมาหน่อยมันเคยบาปะ
โอ้ยยังมายังเข้าไปเนี่ย
อยู่ในจะอยู่อุปุกเลยเถินยันสำเนี้ย น้อยอะไรก็ได้
เอียงเออใส่ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่ว
เฮ็ดร้านนี้ให้พักแล้วนะ
อ่ะ
ดังมีคนหัวใจไหลเลย เออ มันบอกว่าไอ้นี่ผู้ใดวะ คนรู้จักหลายเลย
ใส่ดีครับใส่ดี
เฟซบุ๊กนี่จักผู้ใดเนี่ย้
เฮ ย
ดังนั้นเนาะร้องเพลงนี้ตลอดเนาะนะ
เออ
คนมันไม่ธรรมดา
เอาใส่น้ำปลาครับ เดี๋ยว อ่ะ
ใส่ใส่อันนี้นะมันค่อยบ่นี้ฟิล์มฟิล์มอันนี้ก็พวกพ่อฟิล์มกระจกโห
อ่าเป็นแต่แซ่บแซ่บบ่เนี่ยแซ่บแซ่บบ่เนี่ย
คันฟิล์มกระจกคันแตกกันฉะนั้น
อืม เห็นไหมปั๊ม
ไปเปลี่ยน
อร่อยเปล่า
อันนี้คันใส่ฟิล์มเป็นฟิล์มฟิล์มนั้น
ปั๊มใส่อีหยังไหน
บ่นี้
ขี้เพียบ่ฮะขี้เพียไม่ใช่
เพียเพียเพีย
บ่ค่อยได้เห็นกันเจ้า
เอาภาษาอีสานนี่น่ะ
อ่า อ่ะใส่เพียเนาะใส่เพียอ่า
อืมบ่เปลี่ยนแล้วภาษาดิ
เพียโอ้ขมๆแซ่บๆเออ
พอไกลๆแล้วมันมันย้อนแสง
เอาซิมมาเลย
อ่าซิมมาเดี๋ยวปั๊มไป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 ซิมอ่ะมาลองลองเลย เอาให้
อันนี้แม่ที่นั่นบ่ได้ดอก
อ่ะ